สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาค่ะ แขกแล้วก็คุณอาจบุญนาคมาพบกับคุณผู้ชมที่นี่นะคะทาง Voice TV ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ
นะครับ
คุณอาจวันนี้จะต้องพยายามแย่งแขกพูดนิดนึงนะคะเพราะว่า
ฮะ วันนี้ข้อมูลเต็มมาจัดเต็มตามเคยใช่ไหมครับ
แล้วก็เนื่องจากเสียงมีเท่านี้
<laughs>
ก็ต้องให้คุณอาจเนี่ยรีบฉวยใช้โอกาสที่แขกป่วยเนี่ยนะคะ
อืม อืม
แย่งซีน
ไม่หรอกครับไม่เป็นไรเพราะยังไงคุณก็เป็นนางเอกอยู่เสมอนะครับ
หลังจากที่ตวาดคุณไปเมื่อตอนที่แล้ว
<laughs> ใช่ครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะกระซิกกระซิกมีคนนะครับเขียนคอมเมนต์มาเห็นใจมากมายนะครับ
แล้วคุณทำไมต้องทำเสียงต่ำตามดิฉันด้วย <laughs> ดิฉันเนี่ยเสียงต่ำเพราะป่วย คุณต้องดึงคีย์ของดิฉันให้สูงขึ้น
ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ขึ้นมานะฮะ
อะไรอย่างนั้น คุณ
ปรากฏปกติเป็นเสียงบาริโทนต่ำอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ยิ่งต่ำไปกันใหญ่เลยทีนี้คุณอาจ
ต่ำลงไปอีกนะครับ อืม
ช่วงที่ผ่านมามีวันสำคัญ
ใช่
นั่นก็คือวันที่
ใช่ครับ
23ตุลาคม
ตุลาคม
นะคะ ซึ่ง
วันปิยมหาราช
แล้วก็มักจะมีพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่
ครับ
5 ซึ่งยกย่องกันมากนะคะเป็นที่จดจำและนั่นอาจจะทำให้ได้สมญาของความเป็นมหาราช
อือฮึ ครับ อืม
นั่นก็คือได้ทำการเลิกทาส
ใช่ฮะ ใช่ครับนะฮะก็จะเห็นนะฮะภาพนะฮะฝาผนังตรงโดมในพระที่นั่งอนันตสมาคมก็จะเป็นรูปนั้น
ทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องการเลิกทาสแขกเข้าใจว่าในประวัติศาสตร์การรับรู้ ของคนไทยเนี่ยเรารับรู้เรื่องการเลิกทาสมาก
ครับ อืม อืม
แต่ทีนี้ถ้าเราจะถามต่อไปว่า แล้วทาสคืออะไร
อืม
ทาสเป็นใคร
อืม
ทาสมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ
เราจะเริ่มอึ้งๆกันไหมคุณอาจมีความรู้เกี่ยวกับทาสอะไรบ้างไหนลองเอามาแลกเปลี่ยนกันหน่อยสิ
อืมใช่ ก็คือ ก็มีก็คือเราก็จะจำเรื่องระบบเรื่องธาตุเวลาเราเรียนใช่ไหมฮะธาตุในเรือนเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยฮะว่าเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยมีการซื้อ
หน้าตาของทาสเป็นยังไงคุณอาจ
ในเรือน เท่าที่จะดูจะไม่ใช่จากความจริงนะฮะคือเราก็จะดูเห็นจากละครย้อนยุคทั้งหลายนะฮะว่าทาสก็จะต้องนุ่งผ้าแถบเก่าๆโจงถ้าเป็นผู้ชายก็จะไม่นุ่งเสื้อไม่ใส่เสื้อนะฮะแล้วก็เปลือยอกแล้วก็เดินขวักไขว่อยู่ในบ้านนะฮะแล้วก็จะตัวดำๆแล้วก็จะถูกโบยเฆี่ยนตีแล้วก็ถูกคนที่เป็นนายเนี่ยข่มเหงอยู่ตลอดเวลา
ทีนี้ละครพวกนี้เอาข้อมูลเกี่ยวกับวิถีชีวิตของทาส
อืม
ทาสหน้าตายังไง
ใช่ ใช่
ทาสกินอะไร
อืม
ทาสคุยเรื่องอะไรกัน
ใช่
ทาสถูกเฆี่ยนตีโบยตีทาสมีกี่ประเภทละครพวกนี้เขาเอาข้อมูลมาจากไหนคุณอาจ
อืม อืม จะให้ผมสารภาพไหมครับว่าตอนนี้ผมทำ
อ่ะ
เป็นเขาเรียกอะไรฮะเป็นผู้ให้คำแนะนำในเรื่องที่ละครทีวีที่จะมีขึ้นในใกล้ๆอันเร็วๆนี้ที่เป็นเรื่องทาสอยู่เช่นเดียวกันผมก็เกิดปัญหาประสบปัญหาว่าผมไม่สามารถที่จะหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับว่าทาสในยุคนั้นเนี่ยฮะมีชีวิตเป็นอยู่อย่างไรนะความจริงไม่ใช่แค่เฉพาะทาสนะฮะแต่ถ้าเรื่องพวกไพร่ด้วยก็เช่นเดียวกันนะฮะเราจะมีแค่บันทึกของพวกขุนน้ำขุนนางหรือว่าที่เป็นข้าบดีเท่านั้นที่ว่าเราจะรู้ว่าชีวิตความเป็นอยู่เขาเป็นอย่างไร
นั่นแปลว่าละครเกี่ยวกับทาสที่เคยดูกันมาที่เรานางทาสอียงอีเยนทั้งหลายเนี่ยแปลว่ามโนเอาเองเหรอคุณอาจจินตนาการเอาเองว่าเอ๊ะทาสน่าจะต้องตัวดำอย่างนี้
ครับ อืม ก็คง ใช่
ทาสน่าจะผมสั้นอย่างนี้ทาสน่าจะกินอย่างนี้พูดจาแบบนี้
อืม ใช่ ไม่ต้องอะไรฮะแค่ว่าถ้าใช้อะไรเป็นภาชนะในการกินเนี่ยก็ต้องถกเถียงกันแล้วใช่ไหมฮะผมก็ต้องบอกว่าเอ๊ะในฉากที่โรงครัวมีฉากกินเนี่ยเขาจะต้องใช้อะไรอย่างน้อยๆในความเห็นของผมก็เอ๊ะชามกระเบื้องนี่คงจะใช้ไม่ได้สังกะสีในยุคนั้นมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่แพร่หลายหรือมีจะใช้อะไรดินเผาหรือกะลาก็เกิด
อืม
ข้อโต้แย้งกันขึ้นมาว่าเอ๊ะตกลงเราจะใช้อะไรกันดีอย่างเงี้ยขึ้นมา
แสดงว่า น่าตกใจนะ
ตกใจมากความรู้เรื่องทาสเราน้อยกันมาก
คุณอาจสังคมไทยเป็นสังคมที่ขาดแคลนความรู้ถึงเพียงนั้นเลยเหรอแสดงว่าเราพูดเรื่องการเลิกทาสแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โห
ใช่ อืม
เรื่องการเลิกทาสนี่เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับประวัติศาสตร์ไทย
ครับอืม
โดยที่คือเราให้ความสำคัญกับการเลิกทาส
ครับ
โดยที่เราไม่จำเป็นต้องรู้จักทาสเลยใช่ไหมคุณอาจอันนี้แขกกำลัง
อืม อืม
ตั้งคำถามกับสังคมไทยนะคะว่าสังคมไทยตื่นเต้นยินดีปรีดากับการเลิกทาสโดยที่สังคมไทยไม่รู้จักทาสเลยมันเป็นไปได้อย่างไร
อืม อืม ความจริงเนี่ยมีงานเขียนบางชิ้นแต่ว่าที่ไม่ใช่โดยนักเขียนไทยหรือว่านักประวัติศาสตร์ไทยนะฮะเป็นคนต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยช่วงนั้นที่จะมีบ้างที่เราจะได้เห็นนะฮะอย่างงานของแอนนาเลโนเวนส์นะฮะซึ่งอาจจะถูกแปะป้ายว่าเป็นตัวร้ายในสังคมไทยหรือในหน้าประวัติศาสตร์ไทยก็ตามนะฮะผมคิดว่าแหม่มแอนนาเขียนใน
ค่ะ
Romance of Harem ที่เขียนเรื่องการที่ว่าไปเห็นทาสของคนหนึ่งที่ถูกทรมานทรกรรมและแอนนาก็ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะพูดว่าเพื่อที่จะให้ทาสคนนั้นเป็นไทยขึ้นมานะฮะมีผมที่ได้อ่านก็รู้แค่
แต่ก็เราก็ยังไม่มีความรู้อยู่ดีว่าทาสเป็นใครทาสหน้าตาอย่างไรทาสพูดจาอย่างไร
ครับ อืม ใช่ กินอยู่อย่างไร
กินอยู่อย่างไรใส่เสื้อผ้า
ได้รับอิสระยังไงเดินไปได้ถึงขั้นไหนออกจากรั้วบ้านได้ไหมอะไรนี่ยังไม่ทราบเลยนะ
ไม่มีความรู้เลยเพราะฉะนั้นนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เราสองคน
ครับ อืม
พยายามที่จะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องทาสในสังคมไทยแล้วหลังจากที่เราพยายามหานะคะว่ามีองค์ความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องทาสในสังคมไทยบ้างซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาคุยกับคุณผู้ชมในช่วงต่อไปเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
<laughs> ใช่ อืม อืม ครับ
ค่ะ
เรามาต่อจากช่วงที่แล้วนะครับพูดค้างไว้นะฮะถึงเรื่องการรับรู้เรื่องทาสในเมืองไทยว่าเป็นอย่างไรแล้วก็คนไทยในสังคมไทยเนี่ยฮะรับรู้แล้วก็รู้เรื่องทาสละเอียดกันแค่ไหนบ้าง
คือคำถามแรกของเราเนี่ยคือเราอยากจะไปทำความรู้จักว่า
อืม
ทาสหน้าตายังไง
ครับอืม
ทาสมีเสียงอย่างไร
อืม
ทาสมีบทสนทนาอย่างไรทาสกินอะไร
อืม ครับ
ทาสที่เป็นตัวเป็นๆเดินอยู่ทำงานอะไรบ้าง
อืม
ในบ้านที่มีทาสเขาใช้ทาสไปทำอะไรบ้างเราอยากได้ความรู้แบบนี้คุณอาจและใครก็เลยมีคำถามว่าละเมงละครที่ไปทำเรื่องทาสเนี่ย
ใช่ ใช่ อืม
ทำบุคลิกของทาสมาจากฐานข้อมูลอะไร
อืม อืม
ปรากฏว่าก็ได้คำตอบจากคุณอาจว่าไม่มีเขาจินตนาการเอาเองเขาคิดเอาเองว่าทาสควรจะมี
ใช่ผิวดำ
อะไรนะคะมินหม้อแปะหน้าดำๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs> เขม่าก้นหม้อ
เขม่าก้นหม้อนะคะดำๆคือ
ครับ เหมือนอีเย็นไงฮะพอได้อัพขึ้นมาเป็นเมียบ่าวขึ้นมาแล้วก็ขาวขึ้นมาทันทีนะฮะ
ก็ขาวขึ้นมาทันที ก็มีแต่ทาสที่จินตนาการเอาเองแล้วพอเราไปหาข้อมูลเขาจริงๆคุณอาจ ไม่มีทาส ในประวัติศาสตร์ไทยหมายความว่ามันไม่มีข้อมูลที่พูดถึงทาสที่มีชีวิตน่ะ
ครับ อืม อืม อืม
ทาสที่เป็นมนุษย์ทาสที่เดินทาสที่กิน
พูดถึงท่าที่ว่าอาจจะเป็นนายชิดนายมีนายมั่นที่มีชื่อขึ้นมาในปรากฏนี้แทบไม่มีเลย
ไม่มีแต่มันมีทาสในแบบภาพรวม
ใช่ครับภาพรวม
มีทาสในแบบภาพรวมนั่นก็คือเราไม่ได้เห็นหรอกว่าวิถีชีวิตของทาสเป็นอย่างไร
อืม ครับ
เว้นแต่ว่า ถ้าจะต้องไปหาจริงๆอาจจะต้องนั่งไปดูพวกฎีกาทั้งหลายอ่ะ
อืม
ที่มีการยื่นการลงโทษทาส
ครับ อืม
ถูกทำร้ายถูกเฆี่ยนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่มันไม่มีการศึกษาอย่างเป็นระบบแต่สิ่งที่เราพบเนี่ยคุณอาจ
อืม ครับ อืม
เราไปพบสิ่งที่เราเรียกว่าประวัติศาสตร์ของการพูดถึงทาส
อืม
คือไม่มีประวัติศาสตร์ว่าด้วยทาสแต่มีประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์การพูดถึงทาสว่าทาสถูกเขียนมาอย่างไรในประวัติศาสตร์นิพนธ์ไทย
ซึ่งน่าสนใจไหมว่า
ครับอืม
เราไม่เคยสนใจทาสในฐานะที่มันมีอยู่จริงๆแต่เรามีความสนใจว่าทาสถูกอธิบายอย่างไรในสังคมไทย
อืม ครับ อืม
ปรากฏว่าการประวัติศาสตร์การพูดถึงทาสในสังคมไทยคุณอาจ
อืม
มันไปพ้องกันนะคะกับการสร้างประวัติศาสตร์นิพนธ์
อืม
ว่าด้วยความเป็นไทย
อืม
ยากอีกแล้วคุณอาจซึ่งอันนี้นะคะอยู่ในบทความของอาจารย์ธเนศวงศ์ยานนาวานะคะว่าด้วยท่าศึกษาหรือปัญหาในการศึกษาประวัติศาสตร์ระบบทาส
ใช่ อืม จันทเนศอาภ อืมครับ เออท่านอาจารย์ธเนศอาภรณ์สุวรรณครับ
คุณอาจ อภรสุวรรณนะคะ
ครับ
คุณอาจมันยากมากตรงที่ว่าการพูดถึงทาสเนี่ยแยกไม่ออกจากการเขียน
ครับ
ประวัติศาสตร์ความเป็นไทยขึ้นมา
อืม
ทีนี้ถามว่าทำไมต้องเขียนประวัติศาสตร์ความเป็นไทยขึ้นมาขอแนะนำให้ไปซื้อหนังสือเล่มนี้ค่ะ
<laughs> นะครับเราพูดถึงกันหลายครั้งมากนะฮะ
หลายครั้งแล้วนะคะว่า
อืม
ตอนที่สร้างประเทศสร้างรัฐชาติไทยขึ้นมาก็มีการสร้างประวัติศาสตร์ไทยขึ้นมา
ครับอืม อืม
ชุดหนึ่ง
ใช่
เพื่อที่จะอธิบายว่าความเป็นไทยมาจากไหน
อืมแล้วก็เพื่อให้ประชาชนรู้ว่ามีความรู้สึกว่ารากเหง้าเรามีรากเหง้ามาอย่างไร
ซึ่งไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับว่าความเป็นจริงคืออะไร
ครับใช่
อันนี้เป็นเรื่องแต่งขึ้นมาล้วนๆนะคะในเรื่องแต่งขึ้นมาล้วนๆเนี่ย
อืม
เขาไปตั้งต้นอาณาจักรไทยที่อาณาจักรสุโขทัย
สุโขทัยใช่ครับ
ทีนี้การพยายามจะสร้างสุโขทัยขึ้นเป็นราชธานีแห่งแรก
อืม เป็นยุครุ่งเรือง
ของประเทศไทยเนี่ย
อืม
มันไปสัมพันธ์กับคำว่าไทยที่แปลว่าเสรี
ใช่
ซึ่งตรงกันข้ามกับคำว่าทาส
ใช่
ซึ่งแปลว่าไม่มีความเป็นอิสระเสรีเพราะฉะนั้นจึงนำมาสู่สมมุติฐานหรือความเชื่อที่บอกว่าสังคมไทยแต่เก่าก่อนเนี่ย
ไม่มีความอิสระเสรี ไม่มีทาส
แล้วก็เป็นสังคมที่ดีมากคือเป็นสังคมที่เต็มไปด้วย
อืม อืม
ความเขาเรียกว่าอะไรเสรีภาพ
เท่าเทียมกัน อืม
สังคมไทยกำเนิดขึ้นมาจากการให้คุณค่าแก่เสรีภาพ
ดูเป็นอุตมรัฐยังไงไม่ทราบนะครับ
อันนี้คือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นนะคะถามว่าใครสร้างขึ้น
ครับอืม อืม
ประวัติศาสตร์นิพนธ์ของไทยชุดนี้
อืม
ถูกสร้างขึ้นโดยบุคคลสำคัญ4ท่านด้วยกัน
ครับ
นะคะนั่นก็คือ 1. จอร์จเซเด
อืมหืม
ซึ่งเป็นนักบูรพคดีศึกษา
คดีศึกษาอืม
นักบูรพคดีศึกษาในยุคของจอร์จเซเดเนี่ยซึ่งมีอิทธิพลมากต่อการศึกษาประวัติศาสตร์และโบราณคดีของยุคอาณานิคม
ครับอืม
การศึกษาประวัติศาสตร์และโบราณคดีของยุคอาณานิคมมีความสำคัญอย่างไร
อืม
มีความสำคัญก็คือว่าเจ้าอาณานิคมพยายามจะสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาชุดหนึ่ง
อืม
นั่นก็คือองค์ความรู้ที่บอกว่าในโลกนี้จะมีอู่อารยธรรมอยู่สัก 2-3 แห่ง
ครับ
แล้วอู่อารยธรรมที่สำคัญไม่ว่าเป็นกรีกโรมันจีนอียิปต์อินเดีย
อืม อินเดีย
จะเป็นคนที่กระจาย
อำนาจของวัฒนธรรม
ความเจริญก้าวหน้าและอารยธรรมสู่ท้องถิ่น
ครับ อืม
ซึ่งเป็นดินแดนแห่งความป่าเถื่อน
อืม
องค์ความรู้นี้จะไปสนับสนุน ลัทธิล่าอาณานิคมเพื่อที่จะไปสร้างความเชื่อที่ว่าการล่าอาณานิคมก็เพื่อที่จะไปปลดปล่อย
ครับ อืม
บ้านป่าเมืองเถื่อนนะคะให้หลุดพ้นจากความเป็นป่าเถื่อนเฉกเช่นเดียวกันกับที่กรีกโรมันอียิปต์อินเดียและจีนนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ท้องถิ่นต่างๆจอร์จเซเดก็เป็นหนึ่งในกระแสของนักประวัติศาสตร์และโบราณคดียุคนี้
อืมให้มีอารยะ ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นจอร์จเซเดก็จะมาศึกษาไทยลาวเขมรพม่านะโดยที่บอกว่า
อืม ในช่วงอุษาคเนย์นี้
เป็นท้องถิ่นที่ได้รับอารยธรรมมาจากอินเดียและไทยก็เป็นหนึ่งในนั้น
อินเดียอืม อืม
จอร์จเซเดแล้วก็มีกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
อืมบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย
ถัดมาก็คือหลวงวิจิตรวาทการ
อืม
แล้วก็ก่อนหลวงวิจิตรวาทการก็คือรัชกาลที่ 6 ซึ่งเป็นผู้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์นิพนธ์ชุดนี้ขึ้นมานะคะนั่นก็คือประวัติศาสตร์นิพนธ์ชุดที่บอกว่าประเทศไทย
อืม ครับ อืม
เริ่มต้นที่กรุงสุโขทัยเป็นดินแดนที่ไม่มีทาส
สุโขทัย ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ไม่มีทาสการที่บอกว่าสุโขทัยไม่มีทาสเนี่ยสำคัญอย่างไรเกี่ยวกับการ
อืม
สร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับความเป็นไทยและความเข้าใจของสังคมไทย
ครับ อืม
เกี่ยวกับทาสเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ในช่วงที่แล้วนะฮะคุณคำผกาทิ้งท้ายไว้ด้วยเรื่องว่าผู้บุคคลสำคัญที่มีอิทธิพลในการ ทำประวัติศาสตร์นิพนธ์ในประเทศไทยนะฮะสี่ท่านได้แก่ศาสตราจารย์ยอสเซเดนะฮะ แล้วก็กรมพระยาดำรงราชานุภาพนะฮะแล้วก็รัชกาลที่6แล้วก็หลวงวิจิตรวาทการ4ท่านทีนี้เราก็ลองมาดูว่าในประวัติศาสตร์ที่เหล่านั้นท่านเหล่านั้นเขียนที่ให้สุโขทัยเป็นราชธานีแห่งแรกนั้นมีเรื่องอะไรต่อบ้างครับ
ซึ่งนะคะที่เราต้องย้อนกลับไปแบบนี้นะคะเพื่อที่จะได้เข้าใจว่า ทั้งหมดเนี่ยเขียนขึ้นมาเพื่อที่จะบอกว่า
อืม
เพื่อที่จะไปสนับสนุนข้อเสนอที่ว่า
ครับ
สังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่ดีไม่เหมือนใคร
อืม
อันนี้ถ้าเรากลับมาดูการรับรู้ประวัติศาสตร์ของสลิ่มไทยในปัจจุบันเนี่ย <laughs> ก็คือจะมาในประวัติศาสตร์นิพนธ์สายนี้นะคะ
สายประวัติศาสตร์นิพนธ์สายนี้
ทำให้ข้อถกเถียง
แต่ว่าประวัติศาสตร์นิพนธ์สายนี้ต้องมีอิทธิพลมากเนื่องจากว่าเป็นประวัติศาสตร์นิพนธ์ที่ใช้ในแบบเรียนของกระทรวงศึกษาธิการด้วยใช่ไหมครับ
แต่อิทธิพลมันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะซึ่งคงจะไม่ขยายความในที่นี้แต่เป็นอันว่ามันเป็นประวัติศาสตร์นิพนธ์ที่ครองเขาศัพท์เขาใช้คำว่า
อือฮึ ครับ อืม พื้นที่
hegemony นะคะคือครองอำนาจนำ
อือฮึ ครับ
อยู่ในประวัติศาสตร์ภูมิปัญญาของสังคมไทย
อืม
ก็ไปเริ่มต้นที่อยุธยานะคะเพื่อที่จะไป
ครับ
สรุปว่าประวัติศาสตร์ไทยจริงๆเนี่ยไม่มีระบบทาส
อืม อืม
มีแต่บ่าวกับไพร่เท่านั้นเช่นในสมัยสุโขทัยไม่มีซึ่งสิ่งที่เรียกว่าทาสเลยโดยสิ้นเชิงนะคะทาสเริ่มมีในสมัยอยุธยา
อืม ครับ อืม อืม ครับ
เหตุที่ทาสมีมาในสมัยอยุธยาก็เพราะอะไรคุณอาจ
ได้รับอิทธิพลจากขอมเหมือนเทวราชา
อะไรที่ไม่ดีเนี่ย
ต้องมาจากต่างชาติ
จะไม่ใช่ของเราเอง
ใช่
อะไรที่ไม่ดีเนี่ยมักจะเป็นอิทธิพลมาจากต่างประเทศนะคะนอกจากนั้นนะคะในองค์ความรู้ชุดนี้นะคะยังอธิบายอีกว่าแต่เดิมชนชาติไทย
อืม อืม ครับ
ไม่มีที่จะเป็นทาส
อืม
และไทยได้ประเพณีทาสกรรมกรมาจากขอม
อืม
ทาสจึงมีได้สืบมาในประเทศ
อืม
สยามนอกจากนั้นนะคะประวัติศาสตร์ไทย อาณาจักรชนชาติไทย ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของกรุงสุโขทัย
ครับ
จะ เป็นอารยธรรมที่สูงส่งมากนะคะแล้วก็รุ่งเรืองที่สุด
อืมครับ อืม
แล้วก็องค์ความรู้นี้นะคะ
อืม
อันนี้เป็นองค์ความรู้ในสมัยกรมพระยาดำรงราชานุภาพ องค์ความรู้นี้นะคะยังได้รับการสืบทอดมาในนักประวัติศาสตร์ ยุคหลังอีกในบทความของ
อืม
ตรีอมาตยกุลนะคะก็ได้ระบุเอาไว้ว่าการปกครองในสมัยพ่อขุนรามคำแหงเป็นการปกครองแบบบิดากับบุตร
อืม อืม อืม
การเศรษฐกิจของแต่ละครอบครัวก็ไม่มีการเหลื่อมล้ำกันมากนัก
อืม
เพราะของฟุ่มเฟือยไม่มี
อืม
ทำให้มีช่องว่างระหว่างคนมีกับคนจนน้อยมาก
อืม
ทั้งพ่อขุนรามคำแหงก็ได้ทรงพยายามขจัดแบบอย่างและอิทธิพลของต่างชาติออกไป
อืม
จึงไม่น่าทำให้เกิดมีทาสในสมัยนั้นได้
ครับอืม
คุณอาจเห็นร่องรอยของการอธิบายความเป็นไทย
อืม
ที่อยู่ในกระแสประวัติศาสตร์นี้ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
อืม ตั้งปัจจุบันก็ยังเป็นเช่นนั้นและเชื่อเช่นนั้นอยู่แล้วก็อะไรอืม
ณปัจจุบันก็ยังมีคนไทยที่พยายามจะอธิบายประวัติศาสตร์ไทยว่า
อืม
ดูสิ
อืม
ประเทศไทยในยุคนี้เนี่ยช่างเสื่อมทรามเหลือเกิน
ครับอืม
ไม่ดีงามเหมือนสมัยสุโขทัยไม่ดีงามเหมือนสมัยรัชกาลที่ 5 นักการเมืองสมัยนี้ก็ไม่มีคุณธรรมเหมือนพ่อขุนรามคำแหง
ช่วงโขทัย อืมยุคทองต่างๆอืม อืม
ที่ปกครองใกล้ชิดกับประชาชนเหมือนพ่อกับลูก
พ่อกับลูก
แต่ในสายตาของนักประวัติศาสตร์นะคะการเขียนประวัติศาสตร์ของประวัติศาสตร์นิพนธ์ชุดนี้
อืม ครับ
ไม่ได้ตั้งอยู่บนหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีอันน่าเชื่อถือได้แต่เป็นการตีความ
อืม ครับ อืม
เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับอุดมการณ์ทางการเมืองของยุคสร้างชาติใน
อืมในช่วงนั้น
ช่วงต้นเท่านั้นเอง
ครับอืม
ซึ่ง อาจารย์ธเน
ครับ
ศอาภรณ์สุวรรณนะคะก็ได้สรุปเอาไว้ว่าการเลือกใช้กรุงสุโขทัยแล้วก็การอธิบายประวัติศาสตร์
พรสุวรรณ ครับ อืม อืม
นิพนธ์ชุดนี้นะคะเป็นไปเพื่อที่จะตอบสนองต่อ
ครับ
ความจำเป็นทางการเมืองที่ต้องการจะ
ครับ
ตอกย้ำแก่คนไทยว่าสังคมไทยนั้นเป็นสังคมที่
อืม
ไม่มีการกดขี่
อืม
ไม่มีการ
มีสระเสรี
ไม่มีระบบศักดินาแบบยุโรป
ครับ อืมหืม
นั่นก็คือที่มาของความพยายามอธิบายว่าระบบศักดินาของไทยนั้นไม่เหมือนกับระบบฟิวดัลของยุโรป
อืม อืม ของยุโรป
เพราะฉะนั้นการปกครองของไทยที่บอกว่ามีไพร่มีทาส
อืม
แต่เดิมเนี่ยตอนสมัยที่เป็นไทยแท้
ไม่มีแต่ได้ สุโขทัยไทยแท้ไม่มี
ไทยที่ไม่เคยปะปนกับอารยธรรมอื่นใดเนี่ย
ครับ
ลำพังความเป็นไทยล้วนๆเนี่ยมันเป็นความเป็นไทยที่ดีงามมากมันเป็นความเป็นไทยที่จะไม่มีคำว่าทาสมาเจือปนอยู่
อืม อืม ครับ อืม
เป็นอันขาดเลยทีเดียว
จนกระทั่งเข้าสู่อยุธยาได้รับอิทธิพลของขอมเข้ามาประเทศไทยเลยกลายมีเรื่องทาสขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อะไรที่ไม่ดีเนี่ยเราจึงมักจะเอาไป
อืม ว่าเป็นอิทธิพลของวัฒนธรรมของต่างชาตินะฮะก็ซึ่งก็ไม่ได้ต่างจากการพูดหรือว่าณปัจจุบันนี้ที่เราก็ชอบพูดกันว่าอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็มาจากวัฒนธรรมตะวันตกวัฒนธรรมเกาหลีวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่เข้ามามีอิทธิพลในสังคมปัจจุบันเลย
โยนให้คน ค่ะ ค่ะ แล้วอาจารย์ธเนศก็สรุปไว้นะคะบอกว่าประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความถูกต้องของข้อมูลหลักฐาน
ครับ
แต่สำคัญและแฝงเร้นอยู่เบื้องหลังวิธีการของประวัติศาสตร์นั่นก็คือความลงตัวและความเสมอต้นเสมอปลายของความคิดเรื่อง
อืม
ไทยและทาสต่างหาก
ครับอืม
เป็นความเสมอต้นเสมอปลายที่ถูกสร้างขึ้นมายุคแล้วยุคเล่า
อืม
โดยนักประวัติศาสตร์รุ่นแล้วรุ่นเล่า
รุ่นเรา
ตรงนี้เองคือจุดที่น่าสนใจของประวัติศาสตร์นิพนธ์เรื่องทาสในสังคมไทย
อืม
นั่นก็คือนัยยะและความหมายสำคัญของการศึกษาเรื่องทาส หรือความรู้เรื่องทาสในสังคมไทยนั้น คือการตอบสนองจุดประสงค์และอุดมการณ์ของรัฐชาติต่างหาก
อืม
ไม่ใช่จุดหมายของการศึกษาเรื่องทาสว่าคืออะไร
อืม
และมีความเป็นมาอย่างไรดังนั้นลักษณะเด่นของการศึกษาเรื่องทาสในสังคมไทย
ครับ
มันจึงเป็นการศึกษาแบบอัตวิสัยมากกว่าจะเป็นการศึกษาแบบ
อืม ภาวะวิสัย
ภววิสัย การที่นักประวัติศาสตร์ไทยไม่อาจยอมรับว่าอาณาจักรสุโขทัยมีทาสไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนั้นน่าจะเป็นการตกผลึกในสองด้านคือหนึ่ง
อืม
ในทางอุดมการณ์ทางการเมืองหรือการกล่อมเกลาทางการเมือง
อืม
ทำให้ปรัชญาประวัติศาสตร์ของชาติเป็นประวัติศาสตร์กระแสหลักที่ยากจะเป็นประวัติศาสตร์กระแสวิพากษ์ค่ะคุณอัด
อืม
สองมาจากปัญหาของประวัติศาสตร์นิพนธ์คือวิธีการในทางประวัติศาสตร์อันเกี่ยวพันกับนักประวัติศาสตร์อาชีพค่อนข้างมาก เห็นได้ว่าวิชาประวัติศาสตร์เองไม่ค่อยปลดปล่อยตัวเองได้อย่างเต็มที่
อืม
ประวัติศาสตร์ไทยจึงมีสภาพเป็นของเล่นของผู้ทรงคุณวุฒิและวัยวุฒิมากกว่าจะเป็นศาสตร์แห่งการวิพากษ์วิจารณ์คุณอัด
ครับ
เพราะฉะนั้นในเมื่อวิชาประวัติศาสตร์ไทยค่ะคุณผู้ชมมันเป็นของเล่นของนักปกครองเป็นของเล่นของผู้มีอำนาจมันไม่เคยเป็นวิชาที่ว่าด้วยการวิพากษ์วิจารณ์องค์ความรู้เดิมเพื่อการปลดปล่อยและเพื่อสร้างเสรีภาพ
อืม อืม
เมื่อประวัติศาสตร์ไม่ใช่วิชาที่จะนำเสรีภาพมาสู่มนุษย์วิชาประวัติศาสตร์ของไทยจึงเป็นวิชาที่ไม่กล้าที่จะพูดถึงประวัติศาสตร์ว่าด้วยความเป็นทาสที่อิงอยู่กับ
ตัวทาสอืม
ข้อเท็จจริง ไม่กล้าพูดถึงทาสเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพูดถึงทาส
อืม
ตามความเป็นจริง
จะแสดงเห็น
มันจะนำมาซึ่งเสรีภาพและการปลดปล่อย
อืม
และมันจะนำมาซึ่งการวิพากษ์วิจารณ์และการพังทลายของอำนาจเดิม
อืม ครับ
ในสังคมไทยทั้งหมด
อืม
แต่คุณอาจมีอยู่หนึ่งคนที่กล้าท้าทายความเชื่อนี้และสร้างประวัติศาสตร์กระแสวิพากษ์และพยายามจะท้าทายองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทาสที่เป็นองค์ความรู้ชุดเดิม
อืม ครับ อืม อืม ให้ผมทายไหมครับ
ใครคะ
น่าจะเป็นคุณจิตรภูมิศักดิ์หรือเปล่าครับ
คุณอ่านมาแล้วคุณไม่ได้ถ่ายนี่นะค่ะคุณผู้ชม พรุ่งนี้เราจะมาคุยเรื่องทาสกันต่อนะคะวันนี้คิดเล่นเห็นต่างต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ